นายดำรงสิริวิชยะอิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการรับมอบโรงแรมภูพานเพลซ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาธรรมวินทร์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์ห่วงใยไทยสกลละเบ๋อ รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันเมื่อไม่มีภาวะแทรกซ้อนจะให้เข้าไปนอนพักรักษาตัวภายใต้การกำกับดูแลของบุคลากรทางการแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน เก้าสิบหก คน โดยนายดำรงสิริวิชยะอิ่มวิเศษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้ประชุมชี้แจงและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในห้องพัก ระบบอินเทอร์เน็ตระบบสาธารณูปโภค ระบบการกำจัดขยะและสิ่งแวดล้อม และระบบรักษาความปลอดภัย ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับชุมชนบริเวณใกล้เคียง โดยกำหนดเปิดใช้งานในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอนชัยศรีสถาน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน